จากสถานการณ์ความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากราคาเนื้อสุกรที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนต้องรับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นตามมา
ก็ถ้าอย่างสันคอเนี่ยก็สองร้อยสี่สิบแต่ว่ามันแพงก่อนก่อนหน้านี้มันร้อยแปดสิบขายดีพอได้ แต่พอมาสองร้อยสี่สิบขายไม่ค่อยดี
ขายก็ขายไม่ค่อยดีเพราะว่าคนมันกระดะ เหมือนกับว่าราคาของมันขึ้นเยอะพอขึ้นเยอะพอเราก็ต้องขายของขึ้นอย่างสมมติว่าพะแนงหมูหนูเคยขายสามสิบตอนนี้หนูก็ต้องมาขายสี่สิบเพราะตอนนี้หมูราคาโลเกือบสองร้อย อย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นผลกระทบกับต่อเราไง
นายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองทั้งสองท่าน ได้แก่ นางสาวเอกรัตน์ นาคาคง และนายศักดา บรรดาศักดิ์ ร่วมบูรณาการกับ พลตำรวจตรีวิชิต บุญชินวุฒิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทอง สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอ่างทอง ที่ทำการปกครองจังหวัดอ่างทอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทอง และสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดอ่างทอง ลงพื้นที่ตรวจสอบสินค้าสุกรและเนื้อสุกร ไม่ให้มีการจำหน่ายเกินราคาหรือกักตุน รวมทั้งสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง พบว่าปริมาณสินค้าเกี่ยวกับสุกร เนื้อสุกร มีเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนภายในจังหวัด และไม่พบว่ามีการกักตุนเนื้อสุกรแต่อย่างใด โดยสินค้าเกี่ยวกับสุกรมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นตามกลไกทางการตลาด
นะครับก็ยังไม่พบมีการกักตุนนะครับหรือก็ มีการ ขึ้นราคาสินค้า นะครับตามที่พาณิชย์จังหวัดกำหนดนะครับ
นอกจากนี้ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทองได้จัดทำโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
จะกระจายไปทุกอำเภอนะคะ แล้วก็ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะต่อกิโลนะคะ แต่ละจุดนะคะก็จะมีทั้งหมดนะคะ ห้าสิบ กิโลนะคะ แต่ละจุดนะคะ ทุกวันนะจนถึงสิ้นเดือนนะคะ
ด้านการแพร่ระบาดโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองนั้น ได้รับการยืนยันจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองว่า
สถานการณ์ภาพรวมของ การเลี้ยงสุกรในจังหวัดอ่างทองนะฮะณปัจจุบันนี้ไม่มีการระบาดของโรค อหิวาแอฟริกาในสุกรนะครับ
นายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์ไม่ให้มีการกักตุนสินค้าสุกร เนื้อสุกร รวมทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันอย่างใกล้ชิดต่อไป